มองย้อนกลับไปโอ้โหเราผ่านอะไรมามากมายเลย
ค่ะ
ครับผมค่อนข้างเยอะครับผม
ก็ต้องบอกว่าเป็นเซียนพระที่เด็กมากคือสามารถซื้อบ้านได้ตั้งแต่ยังเด็กเลย
ก็ผม
ซื้อบ้านตอนอายุเท่าไหร่คะจะไปยังเด็ก
ยี่สิบสามครับคือเหมือนกับตอนอายุสิบหกเนี่ยผมบอกกับน้องๆครับลูกพี่ลูกน้องญาติกันว่าผมอยากมีบ้านแต่ผมจะมีบ้านได้ต่อเมื่อ ผมเพิ่งคิดเลยว่าผมต้องทำเงินต้องหาเงินขนาดไหนยี่สิบปีเนี่ยผมอยากมีบ้านให้ได้อยากจะมีอยากจะมีให้บ้านให้ได้เพราะว่าเราชีวิตเราเนี่ยย้ายบ้านหลายที
อืมอืม
ย้าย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 มาตลอด
ค่ะ
จนกระทั่งพอผมยี่สิบปีผมก็ยังทำไม่ได้ ผมกะว่ายี่สิบเนี่ยผมต้องมีบ้านแต่คราวนี้ยี่สิบสามเนี่ย แต่หมายถึงว่าตอนที่ผมตั้งความหวังไว้ยี่สิบปีเนี่ยผมกะมีบ้านแค่ทาวน์เฮาส์
อืม
ทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งหกเจ็ดแสนก็ถือว่าหรูแล้ว
อ่า ค่ะ
สำหรับผมนะณเวลานั้นแต่พอตอนหลังพอยี่สิบปุ๊บมาทาวน์เฮาส์มันดูเล็กไปนะ พอยี่สิบเอ็ดปุ๊บไม่มาทาวน์เฮาส์ที่มันทาวน์โฮมก็ดูยังดูเล็กไป
อืม
พอคิดไปคิดมายี่สิบสามแล้วกัน ซื้อบ้านเดี่ยวหลังละเจ็ดล้านสามแสนบาท ผ่อนสิบเอ็ดเดือน
แล้วตอนนั้นไปวางทันโทษนะไปวางเงินดาวอะไรก็ยังไงมีตังค์
คือ คือมีตังอยู่สองล้านกว่าบาท
อ่ะ
ไปวางมัดจำเอ่อเขาเรียกวางดาวสองล้านกว่าบาท
กู้ว่ากู้ห้าล้าน
กู้กู้ห้าล้านพอดีเลย
แล้วก็ผ่อนอยู่สิบเอ็ดเดือน
อย่าบอกกู้ห้าห้าล้านเนี่ยผ่อนสิบเอ็ดเดือนหมด
สิบเอ็ดเดือน สิบเอ็ดเดือนหมดครับ
เออ
มีปัญหาธนาคารธนาคารบอกว่าต้องสามปีขึ้นไปคุณมาทำไมผ่อนเร็วขนาดนี้โปะหมดเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเป็นหนี้คนมันมันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่า
เป็นโปะหมดเลย
เหมือนชนักติดหลัง
อ๋อมันเราต้องมาต้องมาจ่ายตังค์เงี้ยต้องมาคอยคิดว่าเราต้องเป็นหนี้นะเราเป็นหนี้สู้เราเวลาเรามีเงินเรารีบไปจ่าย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 ให้มันหมดดีกว่า
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
มีบ้านเจ็ดล้านผ่อนสิบเอ็ดเดือนจบแม้มันทำให้อยากจะไปเห็นบ้านเซียนพระซะแล้วคุณพ่อคะ ขอไปเยี่ยมชมสักนิดได้ไหมคะ
ครับผมยินดีครับ
อ่ะ
ถ้างั้นเราไปชมบ้านของเซียนพระร้อยล้านกันครับ
สวัสดีครับนี่เป็นบ้านของผมเองนะครับเป็นบ้านที่ผมซื้อในช่วงระยะเวลาตอนนั้นก็อายุยี่สิบสามนะครับที่มีบ้านหลังนี้ครับนะครับผมจะพาไปเชิญชมบ้านครับ นี่ก็บรรยากาศภายในบ้านนะครับอาจจะดูเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็โต๊ะกินข้าวที่บ้านนะครับเรียบๆเกรียงๆง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก ครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องนั่งเล่นฮะที่ผมยามว่างก็จะมานั่งเล่นที่นี่ฮะแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆครับผม ตรงนี้เป็นพระตั้งแต่เริ่มแรกที่มาอยู่บ้านหลังนี้เลยนะครับเอาพระประธานมาไว้ที่นี่ก่อนเลยเป็นพระพุทธชินราชตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นไปชั้นสองนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นภายในห้องผมนะครับ นี่ครับ เตียงนอนที่ผมนอนทุกวี่ทุกวันครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็นี่นะครับ เป็นหนังสือเล่มแรกๆที่สมัยตอนผมเพิ่งจะศึกษาพระนะครับ อายุนามก็ยี่สิบกว่าปีเป็นหนังสือเก่าด้วยฮะเรียนรู้จากตรงนี้จนมีความชำนาญแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านพระส่วนมุมนี้ผมไว้สำหรับนั่งดูทีวี เวลาเข้ามาในห้องนอนของผมยามว่างผมก็จะนั่งอ่านหนังสือพระที่ผมเขียนเองและรวมถึงการจัดทำหนังสือทุกๆเล่มที่ผมทำเนี่ยจะเขียนบนโต๊ะทำงานตัวนี้เลยครับ แล้วก็นี่ก็ เป็นรูปเหมือนเสด็จพ่อรอห้าที่ผมเคารพนับถือมาก ผมก็จะมาไว้ที่ระเบียงชั้นสองฮะ นี่ครับบรรยากาศภายในห้องน้ำครับโดยปกติแล้วผมจะมักจะไปอาบน้ำอยู่ข้างนอกระเบียงผมชอบบรรยากาศที่มันมีเสียงนกเนี่ย ผมนั้นนี่ก็เป็น ภาพบรรยากาศห้องพระนะครับซึ่งเป็นพระที่ผมเคารพนับถือมากราบไหว้บูชาทุกวันทุกเช้าก่อนจะออกจากบ้านนะครับผมก็จะมากราบไหว้ตรงนี้ก่อน พระองค์นี้ เป็นพระที่ผมรักมากผมได้มาจากหาดใหญ่ครับเป็นพระที่ช่างยุคสมัยรสี่เนี่ยทำการหล่อมาอย่างงดงามครับเป็นพิมพ์ที่แปลกถือมะม่วง ปกติแล้วที่เราจะเห็นเนี่ยจะเป็นพิมพ์ฉันสมอแต่นี่ครับพิมพ์เป็นพิมพ์ฉันมะม่วงจะแปลกกว่าทุกทุกพิมพ์ที่เคยเจอ แล้วก็นี่ก็จะเป็นรูปคุณย่าบุญเรือนที่ผมเคารพนับถือมากฮะ ที่ว่าผมแคล้วคลาดต่างๆก็จะเป็นรูปนี้ฮะ ที่เนี่ยผมอยู่กับแม่ผมสองคน ครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับคุณแม่ผมครับ
เขามาบอกบอกว่าเออมาม่าบอยมาจองบ้านแล้วนะ อยู่แถวบางอะไรบางใหญ่เลยเนี่ย แล้วเอ๊ะทำไมมาจองบ้านไม่มาบอกเลยไม่มาไม่พามาดูอะจองเรียบร้อยแล้วมามาบอกที่บ้านถามว่าอ้าวไปจองจะตีกับบ้านเขาบอกดีราคาเจ็ดล้านกว่าบอยจะมีเงินจะผ่อนเหรอเขาบอกเออเขามีมีปัญญาทำวันแรกก็พามาเอาพระประธานเข้ามาบ้าน มาดูครั้งแรกเลยว่าเออก็สวยดี บอยถามว่าชอบไหมก็บอกเออก็ชอบ
คุณแม่ได้คาดหวังไว้ไหมคะว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้
ก็ไม่เคยคิดนะตั้งแต่แรกก็ดีใจว่าเขาเป็นคนดีและคนเก่งด้วยจาก ช่วยตัวเอง
หลังจากที่พาไปดูในบ้านนะครับนี่ก็เป็นรถที่ผมรักมากครับที่บ้านผมเนี่ยมีรถสองคันนะครับ ก็มันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าชีวิตหนึ่งอยากจะมีรถสองคันจริงๆแล้วผมชอบรถเบนซ์ฮะแล้วก็ต้องเป็นเบนซ์สปอร์ตเพราะว่าผมอยากให้คนอื่นเขารู้ว่าเซียนพระ ก็มีอะไรที่แตกต่างกว่าคนอื่นได้นะครับในยามเด็กมีแต่คนดูถูกผมพอโตขึ้นมาผมต้องทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย นี่แหละบอยท่าพระจันทร์
นั่นคือบ้านเซียนพระร้อยล้านคุณบอยนะคะซึ่งตอนนี้คุณบอยก็รู้สึกว่าจะเหทิศทางทำธุรกิจอีกแบบหนึ่งซึ่ง
ฮะ
ห่างไกลจากวงการพระมากๆจะไปทำอะไรคะ
ผมผมฝันตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่ผมเริ่มจะมีบ้าน
อืม
ผมผมฝันไว้อย่างหนึ่งว่าผมอยากจะมีสนามฟุตบอล สนามฟุตบอลที่ที่มาเหมือนก็เปิดให้คนอื่นมาเช่าเตะ
เป็นเต็มสนามเลยหรือเป็นแบบฟุตซอลอะไรเงี้ยฟุตซอลใช่ไหม
ฟุตซอลประมาณฟุตซอลประมาณถ้าบอลเจ็ดคนบอลห้าคนเนี่ยแต่ผม
อ๋อ
ผมรักในกีฬาฟุตบอลแล้วผมมองว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเราวันหนึ่งเนี่ยเรามีศักยภาพหรือมีเงินพอที่จะสามารถจะสร้างสนามสร้างสนามฟุตบอลด้วยตัวเองเป็นสนามฟุตบอลของเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันจะทำตามความฝัน
อืม
จนกระทั่งวันวันนี้ผมเริ่มที่จะคือผมไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วณเวลาเนี้ย
ทำอยู่เหรอฮะ
ทำอยู่ครับ
ที่
ถนนอักษาถนนอักษาถนนอุทยาน
โอ้สวยเชียร์ตรงนั้นถนนสวย
ใช่ครับ ลงทุน
ใช้พื้นที่เท่าไหร่ครับทั้งหมด
กว่าสิบไร่ครับประมาณสิบไร่นิดหน่อยครับผม
โอ้ย
กว่าสิบไร่แถวถนนอักษะเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับริมถนนเลยติดถนนเลยครับถนน
ติดถนนใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
ไม่มีความรู้อย่างนี้ได้กี่สนามอ่ะ
โอ้โห
ได้ห้าสนามครับกับคลับเฮาส์ใหญ่ๆหนึ่งหลัง
โอ้
โทษนะฮะลงทุนเบ็ดเสร็จรวมทั้งเท่าไหร่
ประมาณตอนแรกกะว่าประมาณสักหกสิบกว่าล้านแต่ตอนนี้ชักเริ่มไหลแล้วแปดสิบกว่าล้านแล้วครับ
เพราะที่อย่างเดียวก็
ไม่เกี่ยวกับที่ครับ
ไม่ถูกละฮะ
ถ้าที่จะถ้ารวมที่ก็ประมาณ
นี่ไม่รวมที่เลยเนี่ย
ครับถ้าที่ก็ประมาณเฉพาะที่อย่างเดียวก็ร้อยกว่าล้านสองร้อยล้านแต่ไม่ใช่ของผมครับผมเช่าครับผมเช่าที่ครับ
นี่ อ๋อเช่าที่
อ๋อ
คือผมรักในฟุตบอลนะแล้วผมมองว่า
อืม
เออ
ตอนแรกอะกะทำสนุก แต่พอทำแล้วเรารู้ว่าถ้าเราทำแล้วเราทำเล็กๆเนี่ยสู้เขาไม่ได้แน่นอน
อ่า อ่า
พอเราเริ่มจะทำเริ่มจะโครงการมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะเรามีทีมที่ปรึกษาหลากหลายทีมช่วยกันคิด
อืม
จนกระทั่งมันกลายเป็นใหญ่โตมโหฬารเลยรู้สึกว่าโอ้โหมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า <laughs> มันใหญ่เกินไปหรือเปล่าฮะครับผม
ใช่ เพราะคนเริ่มเริ่มทำพอสมควรนะในกรุงเทพอย่างนี้นะหาที่
อ่าฮะ
ค่อนข้างจะ
ออกกำลังกายไม่ได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วผมอยู่ในถนนที่สวยที่สุดผมเชื่ออย่างนั้นฮะ
ใช่ ใช่อักษะถนนสวยนะครับ
ครับผม
อืมอืม
เห็นว่านอกจากจะทำสนามฟุตบอลแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังจะฟอร์มทีมฟุตบอลหญิงที่สวยที่สุดด้วย
ก็ก็
ถามจริง
ก็คิดไว้ฮะก็คิดไว้ก็เพียงแต่ว่าเราเราก็คาดหวังว่าถ้าคือจริงๆเราเห็นผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยออกกำลังกาย
อืม
มักมักจะไม่ค่อยออกกำลังกายคิดว่ากีฬาฟุตบอลเป็นกีฬายอดนิยม
อืม
แล้วถ้าถ้ามีกีฬาถ้าเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีสวยๆมาเตะฟุตบอลก็ผมว่าโอเคผมคิดไว้ในทีมงานก็ช่วยกันคิดว่าเออถ้าเป็นทีมหญิงที่สวย
อืม อืม อืม
ก็โอเค ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง
อืมตาวาวไว้ด้วยคุณพ่อตาวาวใช่นะ
ถ้าจะบอกว่าคือ อย่างพี่ตุ๊กก็ทราบผมเองก็เตะบอลอยู่แล้วนะครับก็
ฮ่าฮ่า
อ่า
คือถ้าคุณบอยขาดผู้ฝึกสอนโค้ชเคิร์ชอะไรผมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาเลยนะฮะบอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับหน้าตายินดีไปช่วยฟรี
แต่ว่ารับเฉพาะทีมหญิงเท่านั้น
เอาได้ครับยินดีเลยครับ
ทีมชายถ้าตั้งขึ้นมา
<laughs> คุณชายไม่เอานะครับ
ทีมชายคุณบอยก็ดูแลไปแล้วกันนะฮะ
ครับผม
เออเอาเป็นว่าก็ขอให้ธุรกิจอันใหม่นี้นะคะสนามฟุตบอลก็ให้ประสบความสำเร็จ
ครับผม ขอบคุณครับ
เท่าๆกับที่ประสบความสำเร็จในวงการพระเลยนะคะอยากให้สำเร็จแบบนั้นนี่
ครับผม ครับผม
ฮะแล้ววันนี้ วี พี ต้องขอกาดอกจันตัวโตๆนะฮะให้กับความมุ่งมั่นและความมุ่งมั่นในสิ่งที่ชอบจนทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็มีวันนี้ได้นะครับขอบคุณคุณบอยท่าพระจันทร์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เรื่องราว VIP ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะฮะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวความน่ารักที่สุดแสนจะแปลก แปลกมากๆ แปลกยังไง ต้องรอสักครู่เดียวครับ
มันจะเดินตามทุกก้าวเลยเหมือนกับองครักษ์คนนี้
กลางคืนยายก็ไม่ได้ ลุกขึ้นมาพาตาไปขี้ไปเยี่ยวด้วยไอ้เจ้ากลางเนี่ยพาไป
ถ้าเราจะไปเชือดคอไก่แล้วไม่ให้มันเห็นไม่ได้ มันบอกเลยมันสั่งห้องทีเดียวแตกนี้ว่าไก่จับไม่ได้หรอก